หลังจากที่อวิหูเขาไปมองหน้าคุณชายสามใกล้ๆแล้วจู่ๆคุณชายสามก็ลืมตาขึ้นมาอวิหูไหวตัวทันรีบกลับไปนั่งที่เดิมแล้วคลุมผ้าเจ้าสาวเอาไว้ท่านหลับอยู่ไม่ใช่หรอข้าตกใจหมดเลยคุณชายสามก็ถือไม้เข้ามาเปิดผ้าคลุมหน้าของอวิหูทั้งสองคนก็สบตากันอวิหูเลยพูดขึ้นมาว่าท่านมองอะไรคุณชายสามเลยบอกว่าทำไมหรือมีเพียงแม่นางเท่านั้นที่แอบมองข้าในฝ่ายเดียวแต่กลับไม่ให้ข้ามองเจ้านางที่มาจากหยางโจวผู้นี้เผด็จการเสียจริงเลยนะอวิหูก็แก้ตัวว่าที่ข้ามองท่านเพราะกลัวว่าท่านจะป่วยกระสอบกระแสต่างหากล่ะคุณชายสามก็ยิ้มออกมาตาเห็นเป็นจริงหูยินเป็นเท็จเช่นนั้นที่แม่นางพินิจพิเคราะห์ตัวข้าวนไปวนมาซ้ำแล้วซ้ำเล่าข้ามีสภาพเหมือนกับผีอายุสั้นที่ป่วยกระสอบกระแสหรือไม่ล่ะอวิหูก็มองในตัวคุณชายสามยังแอบคิดในใจว่าก็รูปร่างหน้าตาที่รูปงามทีเดียวเชียวละอวิหูก็ตอบแบบส่งๆว่าก็ถือว่าใช้ได้โง่เฮงบนใบหน้าถือว่าสมดุลดีจมูกเป็นจมูกตาเป็นตาคุณชายสามก็ยิ้มออกมาพูดจาดีทีเดียวจริงสินะจมูกก็เป็นจมูกตาก็เป็นตาและเขาก็เดินไปที่โต๊ะอาหารและกินอาหารอย่างน่าอร่อยอร่อยอวีหูก็มองไปรอบๆแล้วนางก็เดินไปที่โต๊ะอาหารคิดไม่ถึงเลยจริงๆว่าการแต่งงานจะลำบากถึงเพียงนี้คุณชายสามเลยบอกว่าข้าเองก็เบื่อหน่ายวิธีการหยุ่มยิ้มเหล่านี้เช่นกันทั้งคุกเข่าโน้มศีรษะทั้งกราบไหว้เทวดาฟ้าดินแล้วทิ้งเราสองคนไว้อยู่ที่นี่ราวกับหุ่นกระบอกยังไงอย่างนั้นแต่ไม่เป็นไรหรอกแม่นางอยู่ที่นี่กับข้าไม่ต้องเคอะเขินไปคุณชายสามก็เห็นอวิหูนิ่งๆไปเขาจึงส่งขนมให้นางกินเจ้าหิวหรือเปล่าอวิหูก็รับไปข้าหิวจะแย่อยู่แล้วเนี่ยคุณชายสามก็ยิ้มออกมาข้าจะบอกให้เจ้านะสิ่งนี้ต้องกินคู่กับเหล้าถึงจะอร่อยคุณชายสามก็รินเหล้าให้กับตัวเองและรินให้กับอวิหูด้วยพอคุณชายสามดื่มเหล้าอวิหูก็ร้องขึ้นว่าเดี๋ยวนะเพราะคนป่วยระวังจะดื่มพรวดพลาดเกินไปนะคุณชายสามก็เถียงว่าทำไมดูถูกคนป่วยกระสอบกระแสอย่างข้าหรอถ้างั้นเรามาแข่งกันหน่อยเป็นยังไงอวิหูก็ยิ้มออกมาอย่างเป็นต่อว่าคนป่วยกระสอบกระแสอย่างท่านข้าคงจะกลัวหรอกพออวิหูดื่มเหล้านางก็สำลักออกมาทำไมเหล้านี้แรงขนาดนี้เนี่ยดื่มเข้าไปคำเดียวก็รู้เลยว่าไม่ใช่เหล้าชั้นดีอะไรที่สดชื่นหอมหวานเหมือนเหล้าหยางโจวของข้าเลยคุณชายสามเลยบอกว่าได้ถ้าอย่างนั้นเราเปลี่ยนวิธีดื่มกันคุณชายสามก็เดินไปที่ชั้นหนังสืออวิหูเลยถามเขาว่าชั้นหนังสือเต็มตู้เลยจะมีเหล้าชั้นดีได้ยังไงกันท่านดื่มเยอะไปจนตาลายแล้วหรอคุณชายสามก็ยิ้มออกมาในตำราซ่อนไว้ซึ่งอนงน้องในตำราซ่อนไว้ซึ่งบ้านเรือนทองอวิหูก็พูดมาทันทีว่าและในตำราก็ซ่อนไว้ซึ่งเหล้าชั้นยอดอย่างนั้นสินะคุณชายสามเลยบอกว่าทายถูกแล้วแม่นางพอคุณชายสามเปิดชั้นหนังสือออกก็พบชั้นเหล้าชั้นดีเรียงรายอยู่เต็มไปหมดอวิหูมีสีหน้าตื่นเต้นมากแล้วนางก็ยิ้มออกมาคุณชายสามจึงรินเหล้าที่เขาเก็บไว้มาให้อวิหูขณะที่อวิหูจะหยิบขึ้นไปดื่มคุณชายสามก็ได้ห้ามนางไว้เดี๋ยวก่อนแม่นางเมื่อคู่แม่นางไม่ใช่บอกว่าแข่งกับข้าหรอกหรออวิหูเลยพูดขึ้นมาว่าจะให้ข้าแข่งอะไร คุณชายสามก็นำถ้วยสองใบกับลูกบ๊วยแล้วใส่ลูกบ๊วยเข้าไปในถ้วยสองใบนี้ถ้าแม่นางทายถูกข้าก็จะเป็นฝ่ายดื่มแต่ถ้าแม่นางทายผิดนางก็ต้องเป็นฝ่ายดื่มอวิหูก็ยิ้มอย่างภูมิใจว่าข้ามีตาทิพย์นะท่านเตรียมแพ้ได้เลยคุณชายสามก็เอาลูกบ๊วยไปใส่ในแก้วหนึ่งแล้วอีกแก้วหนึ่งมาทำสลับกันแล้วให้อวิหูทายว่าลูกบ๊วยอยู่ที่แก้วไหนพออวิหูทายครั้งแรกนางก็ทายผิดคุณชายสามจึงบอกให้นางดื่มเหล้าพออวิหูดื่มเสร็จนางเลยมาจับอีกแก้วข้าว่ามันต้องอยู่แก้วนี้แหละแต่คุณชายสามก็พูดขึ้นมาว่างั้นเจ้าก็ต้องดื่มเพิ่มอีกแก้วแล้วนะอวิหูจึงยกแก้วขึ้นแต่ก็ไม่พบลูกบ๊วยย้อนกลับไประหว่างที่คุณชายสามกำลังสลับแก้วอยู่เขาก็แอบทิ้งลูกบ๊วยลงไปอวิหูก็รู้ทันแอบยกแขนทั้งสองข้างของชายสามดูว่าเขาซ่อนลูกบ๊วยอยู่หรือเปล่าแต่นางก็ไม่พบอะไรไม่เห็นจะสนุกเลยการละเล่นที่บ้านข้าส่วนมากจะเป็นปาลูกดอกลงเป้าอะไรพวกนี้ใช้ดาบจริงมีดจริงผลหมากรากไม้ของพวกท่านเหล่านี้ใช้ไม่ได้เลยคุณชายสามได้ถามนางว่าแม่นางชอบเล่นปาลูกดอกลงเป้าอย่างนั้นหรออย่างนั้นก็ถือว่าไม่ง่ายเลยอวิหูก็มองไปรอบๆห้องที่นี่ก็ไม่มีลูกดอกและไม่มีเป้าด้วยเล่นปาลูกดอกลงเป้าได้ยังไงคุณชายสามพูดขึ้นมาว่าไม่มีสิ่งของพวกนี้ข้าก็ดัดแปลงออกมาให้เจ้าได้กันแล้วกันคุณชายสามก็หยิบแจกันแล้วส่งกิ่งไม้ให้กับอวิหูอวิหูก็ชมเขาว่าดีถือว่าฉลาดดีแล้วอวิหูก็โยนกิ่งไม้ลงไปในแจกันแล้วนางก็ทำสำเร็จคุณชายสามจึงพูดขึ้นมาว่าแม่นางถ้าข้าโยนเข้าทั้งสองกิ่งนี้ล่ะตามกฎการเล่นแล้วปาลูกดอกลงเป้าแล้วก็ถือว่าข้าชนะนะแต่อวิหูก็ไม่เชื่อท่านโยนเถอะข้าไม่เชื่อหรอกว่าท่านจะโยนเข้าทั้งสองกิ่งคุณชายสามก็ยิ้มออกมาถ้าอย่างนั้นแม่นางจับตาดูไว้ให้ดีแล้วคุณชายสามก็ทำสำเร็จและเขาก็หัวเราะขึ้นมาแม่นางเจ้าแพ้อีกแล้ววันนี้ช่างโชคดีเสียจริงอวิหูก็รู้สึกเสียหน้าระหว่างที่คุณชายจะก้าวเท้าเดินอวิหูก็เอาขาของนางขัดขาเขาไว้ทำให้คุณชายสามล้มลงไปและเขาก็นอนนิ่งอวิหูก็หัวเราะออกมาที่แท้ท่านก็ไม่มีฝีมือการต่อสู้หรือนี่แต่คุณชายสามก็นอนนิ่งอวิหูเริ่มใจคอไม่ดีเรียกเขาอยู่หลายครั้งแต่คุณชายสามก็ไม่ตอบรับคุณชายสามท่านไม่เป็นอะไรใช่ไหมอวิหูก็ร้องไห้ออกมานางจึงใช้นิ้วของนางไปอังที่จมูกของคุณชายสามเพื่อดูว่าเขายังมีลมหายใจอยู่หรือเปล่าอวิหูตกใจอย่างมากคิดว่าคุณชายสามตายแล้วอวิหูร้องไห้ไปเรียกคุณชายสามไปคุณชายท่านอย่าตายนะข้าไม่ได้ตั้งใจจริงๆท่านรีบตื่นมาสิคุณชายแล้วข้าจะทำยังไงดีเขาเป็นแค่คนป่วยระยะยาวคนหนึ่งทำไมข้าถึงลงมือหนักได้ถึงเพียงนี้ขณะที่อวิหูกำลังร้องไห้อย่างหนักคุณชายสามก็แอบลืมตามาดูนางอวิหูเห็นเข้าคุณชายสามได้พูดขึ้นมาว่านี่เจ้ากำลังเสียใจเพราะข้าอยู่หรอแต่อวิหูก็ร้องไห้ไม่หยุดคุณชายสามจึงรีบมาปลอบนางไอ้นางอย่าร้องไห้ไปเลยอวิหูโมโหเขามากเข้ามาตีเขา แต่นางก็ร้องไห้ไม่หยุด คุณชายสามจึงพูดขึ้นมาว่าแม่นางข้าผิดไปแล้วข้ายั่วโมโหเจ้า อวิหูก็พูดขึ้นมาทันทีว่าข้าไม่ใช่ แล้วอวิหูก็คิดขึ้นมาได้ข้าไม่ใช่หญิงสาวผู้อ่อนแอที่จะให้ผู้ใดมารังแกก็ได้หรอกนะออกเรือนมาเพื่อมาช่วยท่านแก้เคล็ดก็น่าโมโหมากพออยู่แล้วคุณชายสามเลยพูดขึ้นมาว่าจะโทษก็โทษที่ร่างกายของข้าไปพัวพันกับเจ้าและคุณชายสามก็ไอขึ้นมาอวิหูเลยบอกว่าท่านไม่เหมือนอย่างที่ข้าคิดไว้สักนิดท่านเป็นคุณชายผู้อ่อนแอที่ต้องการแก้เคล็ดเพื่อต่อชีวิตจริงๆหรอคุณชายสามเลยบอกว่าถ้าปลอมรับเปลี่ยนคืนอวิหูจึงพูดต่อว่าดูท่านทั้งดื่มเหล้าทั้งปาลูกดอกลงเป้าช่างแปลกเสียจริงคุณชายสามก็ถอนหายใจเรื่องราวบนโลกมนุษย์ใบนี้ไม่สามารถพูดด้วยคำเพียงสองคำได้หรอกนะยังไงซะเจ้าก็ออกเรือนมาที่จวนสกุลฉี่แล้ววันหน้าข้าจะค่อยๆเล่าให้เจ้าฟังเองเจ้าวางใจได้ข้าไม่ใช่ฉีเทเลอร์ตัวปลอมแน่ๆอวิหูคิดในใจว่าแต่ข้าคือตู้ปิงเหยียนตัวปลอมนะสิคุณชายสามได้ถามต่อว่าแต่เจ้าบุตรสาวตระกูลใหญ่ผู้มั่งคั่งที่มาจากหยางโจวเหตุใดถึงได้เสแสร้งแกล้งทำเก่งอย่างนี้ล่ะอวิหูก็รีบแก้ตัวใครบอกว่าบุตรสาวตระกูลใหญ่ผู้มั่งมีจะต้องถูกวางไว้บนหิ้งล่ะทุกคนล้วนมีความชอบและความเคยชินเป็นของตัวเองก็เหมือนกับที่ท่านบอกเรื่องราวบนโลกมนุษย์ใบนี้มิสามารถพูดได้ด้วยคำเพียงสองคำหรอกนะทำไมนิสัยข้าถึงเป็นเช่นนี้น่ะหรอวันข้างหน้าข้าจะบอกท่านเองคุณชายสามก็ยิ้มออกมากับท่าทางยียวนกวนประสาทของอวิหูคุณชายสามเลยพูดขึ้นมาว่าใส่แบบนี้ก็ดีเหมือนกันข้าก็ไม่ชอบที่ต้องมานั่งเสแสร้งแกล้งทำต่อหน้าบุตรสาวตระกูลใหญ่ผู้มั่งมีเช่นกันแล้วจู่ๆก็มีเสียงเตือนให้ดับไฟเข้านอนอวิหูก็มีทีท่ากลัวขึ้นมาคุณชายสามและบอกกับนางว่าชั่วยามนี้ก็ดึกมากแล้วเราไปพักผ่อนกันเถอะอวิหูก็แก้ตัวว่าท่านไปนอนก่อนเถอะคุณชายสามเลยพูดกวนนางว่าคืนแรกที่ส่งตัวเข้าเรือนหอจะนอนคนเดียวได้ไงกันอวิหูก็มีท่าทางกลัวขึ้นมาข้าเพิ่งมาจากหลินโจวยังไม่คุ้นชินกับชีวิตความเป็นอยู่ที่นี่ภาพร่างกายก็ยังปรับตัวไม่ทันฉะนั้นต่างคนต่างนอนเถอะนะคุณชายสามจึงคิดในใจว่าคงจะกลัวการที่ต้องร่วมเลียงเคียงหมอนกับชายอื่นเป็นแน่อวิหูก็มองไปรอบๆห้องเหตุใดที่นี่ถึงมีเตียงนอนแค่เตียงเดียวล่ะคุณชายสามเลยบอกว่าในเรือนหอจะมีเตียงนอนสองเตียงได้ยังไงล่ะคุณชายสามเลยบอกกับอวิหูว่าคืนนี้ข้านอนตรงนี้ก็แล้วกันอวิหูก็พูดขึ้นมาว่าได้ยังไงล่ะเดี๋ยวข้าจะนอนเองทั้งสองคนก็แย่งกันจะนอนที่โซฟาคุณชายสามเลยพูดขึ้นมาว่าผู้ชายอกสามศอกอย่างข้าจะให้หญิงสาวผู้บอบบางมานอนตรงนี้ได้ยังไงกันอวิหูเลยบอกว่าวีรสตรีผู้กล้าอย่างข้าจะให้ชายหนุ่มผู้ป่วยกระสอบกระแสมานอนตรงนี้ได้ยังไงกันคุณชายสามบอกว่าหยุดเถียงได้แล้วข้าจะนอนตรงนี้เองแล้วคุณชายสามก็รีบลงไปนอนที่โซฟา อวิหูเลยต้องไปนอนที่เตียงนอน อวิหูซึ่งเหน็ดเหนื่อยกับการเดินทางและงานแต่งงานเมื่อตอนเช้าทำให้นางผลอยหลับไปพอรุ่งเช้าคุณชายสามก็ตื่นขึ้นมาก่อนเขานึกย้อนกลับไปที่อวิหูมาที่จวนสกุลฉีท่าทางและกิริยามารยาทก็ดูแปลกๆคุณชายสามก็เดินเข้ามาหาอวิหูซึ่งนางกำลังนอนหลับอยู่และเขาก็เห็นว่าอวิหูไม่ได้ถอดรองเท้าคุณชายสามกำลังจะถอดรองเท้าให้กับอวิหูแต่ความไวของอวิหูนางจะตื่นขึ้นมาก่อนอวิหูกลัวว่าคุณชายสามจะรู้ว่านางมีวรยุทธ์นางจึงพูดแก้เขินว่าท่านจะทำอะไรคุณชายสามได้ถามนางว่าไม่ได้มีอะไรเมื่อคืนนอนหลับสบายดีไหมอวิหูก็บอกว่าก็ดีเมื่อคืนฝันถึงเทศกาลโคมไฟที่หยางโจวว่าแต่ท่านเถอะเมื่อคืนคงจะนอนลำบากมากสินะคุณชายสามเลยบอกว่าเปล่าเลยข้านอนอยู่ตรงนั้นก็หลับสบายมากแต่ว่าระเบียบของชาวหยางโจวก็แปลกไม่ใช่น้อยเลยนะทำไมเจ้าถึงสวมรองเท้านอนล่ะอวิหูเลยบอกว่าเพื่อปกป้องชาวหลินโจวอย่างท่านยังไงล่ะคุณชายสามก็แปลกใจป้องกันชาวหลินโจวอย่างข้าอย่างนั้นหรอคุณชายสามก็เข้ามานั่งใกล้ๆอวิหูไหนลองเล่าให้ข้าฟังอย่างละเอียดหน่อยสิอวิหูก็พูดขึ้นมาตรงๆว่าก็ป้องกันท่านยังไงล่ะคุณชายสามเลยบอกว่าป้องกันข้าอย่างนั้นหรอข้ามีอะไรจะต้องป้องกันด้วยหรออวิหูก็บอกกับเขาว่าป้องกันเวลาที่ข้าหลับสนิทแล้วท่านก็เอาตุ๊กตามายัดใส่ตัวข้ายังไงล่ะถ้าเป็นอย่างนั้นก็แย่เลยคุณชายสามก็หัวเราะขึ้นมาเจ้าไปฟังใครพูดมาหรออวิหูเลยบอกว่าไม่มีใครพูดกับข้าทั้งนั้นข้ารู้มาเองคุณชายสามจึงพูดขึ้นมาว่าคุณหนูตู้ขอรับเจ้าวางใจเถอะนะ
ถ้าข้าฉีเทียนเหล่ยฉวยโอกาสแล้วก็
เจ้าจะลงโทษข้ายังไงก็ได้ทั้งนั้นอวิหูเลยบอกว่าเช่นนั้นข้าจะทำให้ท่านเสื่อมสภาพคุณชายสามก็แปลกใจทำให้ข้าเสื่อมสภาพอย่างนั้นหรอตั้งแต่โบราณหญิงสาวที่ออกเรือนไปต้องเชื่อฟังสามีดังนั้นก็ควรจะเชื่อฟังอย่างว่าง่ายไม่ใช่หรออวิหูก็ดุเขาน่ารำคาญที่สุดเลยออกเรือนต้องเชื่อฟังสามีไม่ยุติธรรมเอาเสียเลยตั้งแต่สมัยโบราณผู้ชายประพฤติผิดผู้หญิงก็ต้องอดทนอดกลั้นผู้หญิงประพฤติผิดไม่ว่าความผิดนั้นจะมากหรือน้อยผู้ชายกลับสามารถทำอะไรได้ตามต้องการคุณชายสามก็นึกแปลกใจแม่นางมีความคิดที่เหนือชั้นมีดุลพินิจเป็นอย่างมาก
เอาอย่างนี้ถ้าข้าฉีเทียนเหล่ยเกิดประพฤติผิดขึ้นมา
แม่นางก็เขียนหนังสือปลดสามีชักฉบับหนึ่งแล้วขับไล่ข้าออกไปเลยดีไหมอวิหูก็ยิ้มออกมาดีสิถ้าท่านประพฤติผิดข้าก็จะถือไม้กวาดด้ามใหญ่ๆมาไล่ท่านออกไปคุณชายสามบอกว่าได้แต่ข้ามีอีกเรื่องหนึ่งที่อยากจะถามเจ้าเจ้าเป็นคนท้องถิ่นหยางโจวใช่ไหมเช่นนั้นเจ้าพูดภาษาท้องถิ่นหยางโจวได้หรือไม่อวิหูจึงพูดขึ้นมาว่าหยางโจวงดงามสะพานลอยคึกคักชำนาญเขวี้ยงกระบองเขวี้ยงปืนบัวลอยถั่วแดงชามละสามอีแปะคุณชายสามคิดในใจว่านางเป็นถึงบุตรสาวตระกูลผู้มั่งมีรู้ราคาของว่างตามตลาดสะพานลอยได้ยังไงกัน
แล้วอวิหูก็รู้ตัว
ในสิ่งที่ตัวเองพูดไป คุณชายสามและวิหูก็ได้ยินสาวใช้กำลังจะเข้ามาในห้อง คุณชายสามจึงนึกมาได้ กัดนิ้วของตัวเอง แล้วเอาเลือดไปหยดที่เตียงนอนอวิหูก็นึกสงสัยว่าคุณชายสามกำลังทำอะไรอยู่ มือท่านเป็นอะไรอะมือไม่เป็นอะไรใช่ไหม คุณชายสามก็เอายามาโรยที่มือของเขา ข้าไม่เป็นอะไร ท่านอาจารย์ให้ยาครอบจักรวาลแก่ข้าไว้ ห้ามเลือดอยู่แล้ว สาวใช้ก็เตรียมน้ำล้างมือมาให้กับคุณชายสามและอวิหู พอคุณชายสามล้างมือเสร็จ อวิหูก็มาล้างมือต่อ คุณชายสามก็แกล้งมาโอบกอดอวิหูเอาไว้ ส่วนสาวใช้อีกคนหนึ่งก็เข้าไปดูที่เตียงนอน ก็พบว่าที่เตียงนอนมีรอยเลือดอยู่ นางก็ยิ้มออกมาแล้วเรียกเสี่ยวสี่เข้าไป พอเสี่ยวสี่เข้าไป นางก็ซิบบอกว่าบนผ้าปูเตียงมีรอยเลือด เสี่ยวสี่จึงเข้าไปดู ก็พบว่ามีรอยเลือดเปื้อนอยู่จริงๆ นางเลยพูดขึ้นมาว่ารีบไปบอกเหล่าไท่จวินเร็ว แบบนี้ท่านคงวางใจได้แล้ว ส่วนคุณชายสามจะหยิบผ้าเช็ดมือให้กับอวิหู แต่อวิหูเอามือไปเช็ดเสื้อผ้าของตัวเอง คุณชายสามก็ยิ้มออกมาด้วยความอินดูนาง หลังจากที่สาวใช้ออกไปกันหมด คุณชายสามก็กระซิบบอกอวิหู อวิหูก็มีท่าทางเขินอายขึ้นมา เสี่ยวสี่เลยพูดขึ้นมาว่า นายน้อย นายหญิงน้อย หลังจากรับทานอาหารเช้าเสร็จแล้ว โปรดเป็นน้อมทักทายต่อเหล่าไท่จวินด้วยเจ้าค่ะ ตัดมาที่จวนสกุลหยวน แม่สื่อของสกุลหลี่ เก็บข้าวเก็บของก็ลออกจากจวน แล้วเหมยเซียงก็วิ่งตามนางมาด้วย แม่สื่อจางข้าไม่อยากอยู่ที่นี่ ข้าอยากไปกับท่าน แม่สื่อจางเลยพูดขึ้นมาว่า เด็กโง่เอ๋ย มีสุขแต่ไม่เสพไว้ เจ้าไม่อยู่ที่จวนแม่ทัพ แล้วเจ้าจะไปอยู่ที่ไหน เหมยเซียงเลยบอกว่าข้าไม่อยู่ที่นี่เด็ดขาด ที่นี่ทุกทรมานมากกว่าติดคุกซะอีก แม่สื่อจางเลยบอกว่าที่เจ้าพูดก็ถูก ข้าได้ยินมาว่าในจวนนี้มีฮูหยินตายไปสองนางแล้ว ผวาจนข้าไม่กล้าที่จะพักแรมเลยนะ เหมยเซียงเลยบอกว่า อย่างนั้นคุณหนูตู้จะทำยังไงล่ะ แม่สื่อจางเลยพูดขึ้นมาว่าข้าให้ยานอนหลับแก่นางไปแล้ว ไม่ถึงสองวันยังไงก็ไม่มีทางตื่น เหมยเซียงเลยพูดขึ้นมาว่าจะได้การหรือเจ้าคะ แม่สื่อจางเลยบอกว่าเจ้ายังเอาตัวไม่รอด ยังจะไปห่วงนางทำไม พวกเราไปกันเถอะ แล้วทั้งสองคนก็ออกไปจากจวนสกุลหยวน ที่จวนสกุลฉี คุณชายสามและวิหูก็มาพบท่านย่าของคุณชายสาม อวิหูก็สังเกตว่าญาติพี่น้องของคุณชายสามทำไมมีแต่ผู้หญิง คุณชายสามก็มีอาการไอขึ้นมา อวิหูจึงนึกในใจว่าเจ้าก็ดูนี่สิ เมื่อคู่ยังดีๆอยู่เลย ตอนนี้ไออีกแล้ว คุณชายสามเลยบอกกับอวิหูว่าปิ่งเยี่ยนรีบยกชาให้ท่านย่าสิ ระหว่างที่อวิหูจะยกน้ำชากับท่านย่านางก็สะดุดขาตัวเองเกือบทำให้น้ำชาหก แต่ด้วยวรยุทธ์ของนางให้นางรับถ้วยน้ำชานั้นไว้ได้ ทุกคนก็มีสีหน้าตกใจกันหมด ท่านย่าก็หัวเราะขึ้นมา อวิหูจึงพูดขึ้นมาว่าเหล่าไท่จวินนั้นช่างมีเมตตากรุณาราวกับรูปปั้นพระโพธิสัตว์ที่อยู่ในอุโบสถ ปิ่งเยี่ยนได้พบแล้ว ถึงอยากเคารพและเชื่อฟัง โปรดดื่มชาเจ้าค่ะ เหล่าไท่จวิน พอท่านย่าของคุณชายสามดื่มชาเสร็จ อวิหูจึงอวยพรต่อ ขอให้เหล่าไท่จวินอายุมั่นขวัญยืน แล้วอวิหูก็นิ่งไป นางคิดอยู่ในใจว่าคำพูดที่เสี่ยวสี่สอนนางมาข้าคิดไม่ออกแล้วทำยังไงดี นางจึงคิดคำพูดขึ้นมาเอง ขอให้เหล่าเท่าจวินมีความสุขทวีคูณ อายุยืนร่ำรวยมั่งคั่ง มีแสงโชติช่วง มีสีสันในชีวิต สงบสุขสบายใจยิ่งยิ่งขึ้นไปนะเจ้าค่ะ ธัญญาก็พูดขึ้นมาว่าข้าข้าชอบประโยคนี้ คุณชายสามเลยแอบยิ้มที่นางสามารถเอาตัวรอดได้ ธัญญาก็มอบของขวัญให้กับอวิหู คุณชายสามเลยบอกว่าธัญญาเจ้าสาวป้ายแดงมาเจอท่านครั้งแรก อาจจะมีเก๊ๆกังๆบ้างเล็กน้อย คุณชายสามจึงบอกกับอวิหูว่ายังไม่รีบเรียกธัญญาอีก อวิหูเลยบอกว่าขอบพระคุณเจ้าค่ะธัญญา ธัญญาก็หัวเราะชอบใจ คุณชายสามจึงแนะนำต่อว่าปิ่งเยี่ยน ท่านผู้นั้นก็คือท่านแม่อวิหูก็ยกน้ำชากับท่านแม่ คุณชายสามก็ได้นำต่อ ส่วนผู้นั้นคือท่านอาหญิง ขณะที่อวิหูกำลังหันหลังไปหยิบน้ำชา ท่านย่าจึงพูดขึ้นมาว่า ปิ่งเยี่ยน เจ้าคงเหนื่อยแล้ว ไปพักสักเดี๋ยวเถอะ ประเพณีบางอย่างก็ไม่จำเป็นหรอก อวิหูก็งงว่าเกิดอะไรขึ้น ท่านอาหญิงจึงเอาของขวัญมาให้อวิหู แต่ประเพณีก็ไม่ควรขาดตกบกพร่องนะ ขอให้มีลูกในเร็ววันนะ นายหญิงน้อยสาม อวิหูเลยพูดขึ้นมาว่า ขอบคุณเจ้าค่ะ ท่านอาหญิง แล้วจู่ๆก็มีสาวน้อยคนหนึ่งวิ่งเข้ามา นางก็แสดงภาษามือขึ้นมา แล้วอยู่ๆก็มีผึ้งบินเข้ามา ผึ้งตัวนั้นบินไปที่อวิหู เสิงเอ๋อจึงไปไล่จับผึ้ง ท่านอาหญิงจึงห้ามนางว่า เสิงเอ๋อห้ามไร้มารยาทต่อพี่สะใภ้นะ ท่านย่าก็มองหน้าท่านอาหญิงด้วยความไม่พอใจ แต่เสิงเอ๋อก็ยังไม่หยุด ท่านย่าเลยพูดขึ้นมาว่า เหยียนเสิง เลิกก่อกวนได้แล้ว เสี่ยวเฉียว เจ้าพานางออกไปเล่นข้างนอกไป พอเสิงเอ๋อออกไป ท่านย่ากระดุท่านอาหญิง ฮูหยินลองถึงเหยียนเสิงจะเป็นใบ้ แต่เจ้าเป็นแม่ควรทำหน้าที่อบรมสั่งสอนบ้างนะ ถ้าปล่อยให้นางบ้าๆบอๆแบบนี้ต่อไป ผลที่ตามมาจะอันตรายอย่างยิ่ง เจ้าน่าจะเข้าใจดีนะ ท่านอาหญิงเลยพูดขึ้นมาว่า เหล่าไทจวิน อบรมสั่งสอนได้เป็นอย่างดีสะใภ้คนนี้จะจำเอาไว้เจ้าค่ะ เสี่ยวเฉียวจึงพาเหยียนเสิงออกมาด้านนอก เหล่าไทจวินกำลังพูดคุยเรื่องสำคัญอยู่ข้างใน จะมาเล่นตรงนี้ไม่ได้นะ ไปเล่นตรงนู้นเลย แล้วลูกพี่ลูกน้องของคุณชายสามก็เข้ามานายน้อยเคอท่านกลับมาแล้ว ระหว่างนั้นเหยียนเสิงก็วิ่งหนีออกไป เสี่ยวเฉียวเลยพูดขึ้นมาว่า ระหว่างทางคงลำบากน่าดู และเขาก็ถามนางว่าเจ้ามาอยู่ที่นี่ได้ยังไง เสี่ยวเฉียวจึงกระซิบไปที่ข้างหูของเขา ที่ห้องโถง เคอสือเจาก็เข้าไปที่ด้านใน ธัญญาจึงพูดขึ้นมาว่า เดี๋ยวข้าจะแนะนำให้รู้จัก นี่คือหลานชายของข้า เคอสือเจา และนี่คือน้องสะใภ้ของเจ้า ตู้ปิ่งเยี่ยน ซื่อเจ้าเลยพูดขึ้นมาว่า เมื่อวานเป็นเพราะกิจการยุ่งเหยิงมาก จึงมาร่วมงานเฉลิมฉลองอันยิ่งใหญ่นี้ไม่ทัน หวังว่าน้องชายและน้องสะใภ้จะให้อภัยแก่ข้า อวิหูเลยพูดขึ้นมาว่า ท่านพี่ก็เกรงใจเกินไป ซื่อเจาเลยหันไปพูดกับท่านย่าท่านยายบัญชีห้างร้านทั้งสิบสี่แห่งของตระกูลฉีผลจัดการเรียบร้อยแล้วหวังว่าท่านจะตรวจสอบดูสักหน่อยนะขอรับแต่ท่านย่าก็บอกว่าเอาไปวางที่ห้องของนางก่อนท่านย่าจึงพูดขึ้นมาว่าซื่อเจากับเทียนเลอร์ต่างก็เป็นหลานที่ข้ารักพ่อของซื่อเจาจากไปเร็วกว่ากำหนดแม่ก็ทำการค้าไม่เป็นข้าจึงพาเขาเข้ามาอบรมสั่งสอนอยู่ในจวนสกุลฉีแห่งนี้ส่วนเทียนเลยร่างกายไม่แข็งแรงงานที่ห้างร้านก็เยอะแยะมากมายข้าจึงให้ซือเจามาเป็นผู้ช่วยของเทียนเลยข้ากำลังคิดว่าสักวันหนึ่งซือเจาและเทียนเลยจะช่วยกันทำให้ฐานะทางสังคมของตระกูลฉีก้าวกระโดดขึ้นมาซื่อเจาฉลาดหลักแหลมความสามารถในการทำงานเหลือล้นสามปีมานี้ทุ่มเทให้กับตระกูลฉีของข้าเป็นอย่างมากเป็นเด็กที่สามารถฝากความหวังไว้ได้ซื่อเจาเลยพูดขึ้นมาว่าท่านยายก็ชมข้าเกินไปซื่อเจาเดินทางไปที่ฟูเจียนครั้งนี้ตั้งใจเลือกซื้อของขวัญมาด้วยหนึ่งชิ้นหวังว่าน้องชายและน้องสะใภ้จะรับไว้อวิหูเห็นเข้าจึงพูดขึ้นมาว่าสวยทุกคนต่างก็ชมว่าสวยและคุณชายสามก็มีอาการไอกำเริบขึ้นมาที่หน้าห้องของคุณชายสามทุกคนต่างรอคุณชายสามอยู่ด้านหน้าเอาไปหูและบอกกับท่านแม่ว่าหมอจีนผู้นี้ช่างแปลกเสียจริงรักษาคนไข้ก็ไม่ให้เข้าไปดูท่านแม่เลยบอกว่าหมอหลิวมีความชำนาญในการรักษาสูงเพียงแต่ใช้เวลาทำการรักษาจะมีกฎอยู่ข้อหนึ่งคือไม่อนุญาตให้ผู้ที่ไม่เกี่ยวข้องเข้าไปดูตัดมาที่จวนสกุลหยวนแห่งจิ้งโจวหลังจากที่ปิงเหยียนโดนแม่สื่อจางใส่ยานอนหลับไว้ในอาหารทำให้นางหลับไปสองวันสาวใช้ในจวนก็สงสัยว่าทำไมนางหลับไปถึงสองคืนและสาวใช้ทุกคนต่างก็ชมนางว่าเป็นคนที่หน้าตางดงามมากและแล้วปิงเยี่ยนก็ตื่นขึ้นมานางถามหาเหมยเซียงแต่สาวใช้ในจวนบอกว่าเหมยเซียงและแม่สื่อจางได้กลับไปที่หยางโจวแล้วปิงเยี่ยนเลยนึกไม่ได้ว่าที่นางหลับไปถึงสองคืนน่าจะโดนวางยานอนหลับนางจึงถามถึงท่านแม่ทัพข้าจะไปพบท่านแม่ทัพสาวใช้เลยบอกว่าฮูหยินเวลานี้ท่านแม่ทัพไม่อยู่ที่จวนเจ้าค่ะสาวใช้อีกคนก็พูดขึ้นมาว่าฮูหยินในจวนของเรามีกฎระเบียบมากมายหากไม่ได้รับอนุญาตจากท่านแม่ทัพและพ่อบ้านหลี่ห้ามบุกรุกเข้าไปโดยพลการเด็ดขาดแต่ปิงเหยียนก็ไม่เชื่อเจ้าไม่ต้องลำบากใจแล้วข้าจะไปเองแล้วปิงเหยียนก็เดินมาด้วยท่าทางโซซาโซเซฮูหยินจะไปไหนเจ้าคะฮูหยินห้ามบุกรุกเข้าไปนะเจ้าคะแล้วปิ่งเยี่ยนก็นึกถึงคำพูดของอวิหูขึ้นมาเขาได้ตบแต่งฮูหยินไปสองคนแล้วอีกอย่างพวกนางถูกเขาเคี่ยวกำจนตายสาวใช้ก็กลัวว่าพ่อบาหลี่จะเห็นเข้าแต่ก็ไม่กล้าเข้าไปห้ามปิงเหยียนปิงเหยียนตั้งใจจะไปบอกความจริงกับท่านแม่ทัพว่านางขึ้นเกี้ยวผิดและนางไม่ใช่หลี่อวิหู ที่จวนสกุลฉี ท่านแม่ของชายสามก็เข้ามาในห้อง ลูกเทียนเล่ยของข้า เจ้ารู้สึกดีขึ้นมาบ้างหรือเปล่า คุณชายสามเลยบอกกับท่านแม่ว่า ท่านแม่ลูกมีเรื่องหนึ่งอยากจะขอท่านแม่ ท่านแม่เลยรีบพูดว่า ขอแค่เจ้าพูดว่าเจ้าต้องการอะไร แม่จะจัดการให้เจ้าทันที
คุณชายสามเลยพูดขึ้นมาว่า
ลูกอยากให้เพิ่มเครื่องนอนอีกชุดหนึ่ง บนเตียงเตียงนั้น ท่านแม่ก็นึกแปลกใจ พวกเจ้าข้าวใหม่ปลามัน อยากได้เตียงสองเตียงเพื่ออะไรกัน นั้นแม่จะได้อุ้มหลานเมื่อไรกันล่ะ คุณชายสามเลยบอกว่า ท่านแม่ขอรับ ลูกต้องการที่จะรักษาร่างกาย และยังต้องการยังคงต้องอยู่ในขอบเขตอยู่ อวิหูก็รออยู่ด้านนอกด้วยความเป็นห่วง ตัดมาที่จวนสกุลหยวน ระหว่างที่ปิงเหยียนกำลังเดินหาท่านแม่ทัพอยู่ นางก็ไปพบผู้ชายคนหนึ่ง นางจะคิดว่าเขาคือท่านแม่ทัพ ท่านแม่ทัพพ่อบ้านหลี่เลยพูดขึ้นมาว่าฮูหยินจำผิดคนแล้ว ข้าไม่ใช่ท่านแม่ทัพหรอก ข้าคือหลี่เฉิง เป็นหัวหน้าพ่อบ้านประจำจวนแม่ทัพนะขอรับ ฮูหยินระหว่างทางคงลำบากน่าดู ปิงเหยียนเลยถามพ่อบ้านว่าพ่อบ้านหลี่มิทราบว่าท่านแม่ทัพอยู่ที่ไหนหรอ พ่อบ้านหลี่เลยบอกว่าตอนนี้ท่านยังพบท่านแม่ทัพไม่ได้ ท่านแม่ทัพรับราชโองการให้ไปปราบกบฏ ต้องอยู่ประจำที่ชายแดน แล้วออกไปสู้รบแล้วขอรับ ปิงเหยียนก็ร้อนใจขึ้นมา แต่ข้าเราไม่ไหวหรอกนะพ่อบ้านก็นึกสงสัย ท่านเป็นถึงฮูหยินของท่านแม่ทัพผู้สูงส่ง ควรจะรออยู่ภายในจวน เพื่อรอท่านแม่ทัพกลับมานะขอรับ ก่อนที่ท่านแม่ทัพจะไปได้ฝากฝังไว้กับข้าไว้ว่า ให้ฮูหยินรออย่างเงียบๆอยู่ภายในจวน รอให้เขาได้รับชัยชนะกลับมา แล้วค่อยจัดพิธีสมรส ปิงเหยียนจะพูดขึ้นมาทันทีว่า แต่ข้าไม่ใช่ฮูหยินคนใหม่นี่ ฮูหยินคนใหม่ของพวกเจ้า เป็นแม่นางหลี หลีอวิหู แต่ข้าสกุลตู้ ตู้ปิงเยี่ยนวันนั้นพวกเราสลับเกี้ยวกัน ที่อารามเทพธิดาแห่งหยางโจว พ่อบ้านก็ทำหน้าตาแปลกใจ ฮูหยิน ท่านคิดว่าข้าเป็นเด็กสามขวบหรอ ปิงเยี่ยนจะพูดมาทันทีว่าข้าไม่ได้โกหกท่านนะ วันนั้นเป็นวันที่หลี่ตู้สองตระกูลออกเรือนพร้อมกัน พ่อบ้านจึงตัดบทว่า พอได้แล้วฮูหยิน ท่านไม่ต้องพูดอะไรให้มากแล้ว แล้วสั่งให้สาวใช้พาฮูหยินกลับเรือน เชิญฮูหยินขอรับ ปิงเยี่ยนก็กลับไปอย่างอารมณ์เสีย กลับมาที่จวนสกุลฉี ขณะที่อวิหูกำลังนั่งเซ็งๆอยู่ คุณชายสามก็เข้ามาพร้อมกับลูกดอก นี่ท่านจะทำอะไร คุณชายสามก็เตะลูกดอกใส่อวิหู แต่อวิหูก็รับได้ เล่นสิ่งนี้เหรอ ท่านเล่นสู้ข้าไม่ได้หรอก ทั้งสองคนจึงเตะลูกดอกกันอย่างเข้าขาและสนุกสนาน พออวิหูจะเริ่มแพ้ นางก็โยนของอย่างอื่นใส่คุณชายสาม ขณะที่เสี่ยวเฉียวกำลังยกยาให้คุณชายสาม นางก็ได้ยินเสียงหัวเราะออกมาจากข้างในห้อง เสี่ยวเฉียวก็นึกแปลกใจ แอบฟังอยู่ด้านนอก เสี่ยวเฉียวจึงเคาะประตู